อ่ะมาต่อที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างครับ เป็นเรื่องของทางซึ่งบ้านเราเนี่ยถ้าเราก็ทราบดีว่านักท่องเที่ยวหลักของเราประเทศไทยเนี่ยก็มีรัสเซียเนี่ยติดหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ใช่ค่ะคุณก้อง
ทางยูเครนก็เข้ามาเยอะนะครับแต่ล่าสุดเนี่ย
ค่ะ อืม
ทางประเทศอินโดนีเซียเองครับทั้งที่เกาะบาหลีเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มรัสเซียและยูเครนเข้ามาเยอะเช่นกันแต่ว่านะฮะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าตอนนี้
อ๋อ ค่ะ อืม
นักท่องเที่ยวทั้งสองประเทศเนี่ยมีการเขาเรียกว่า
ค่ะ
ลี้ภัยทางการเมืองเข้ามาในฐานะท่องเที่ยวฮะแล้วก็เวลานี้ที่บาหลีนะครับกำลังมีประเด็นถึงขนาดที่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้ว่าบาหลีเนี่ยเล็งยกเลิกวีซ่าของคนกลุ่มนี้ครับหลังพบว่าเข้ามารวมกลุ่มสร้างปัญหากับคนในพื้นที่
อืม อ๋อค่ะ
ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับก็ลองไปรับชมรายงานข่าวกันเลยฮะ
ค่ะ เชิญค่ะ
วายันคอสเตอร์ ผู้ว่าราชการเกาะบาหลี เตรียมชงเรื่องถึงรัฐบาลกลาง ให้เพิกถอนสิทธิ์วีซ่า on arrival หรือวีซ่าที่สามารถขอได้เมื่อเดินทางมาถึงตม.สำหรับนักท่องเที่ยวจากรัสเซียและยูเครน หลังพบปัญหาคนรัสเซียและยูเครนล้นเมือง และได้รับการร้องเรียนจากคนบาหลีเองว่าถูกกลุ่มคนเหล่านั้นแย่งงาน รบกวนวิถีชีวิต บ้างแอบมาขับวิน รับจ้างเป็นครูสอนดำน้ำ และสร้างความเดือดร้อนถึงขั้นตั้งแก๊งค้ายา แล้วอ้างว่าเป็นช่างภาพอิสระก็มี จากรายงานปี สองพันยี่สิบสอง ระบุว่ามีตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติชาวรัสเซีย เดินทางผ่านเข้ามายังสนามบินนานาชาติบาหลี ราว เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน และเพิ่มขึ้นมากตั้งแต่มีการประกาศระดมพลเข้าร่วมสงครามในยูเครน ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวชาวยูเครนกว่า หนึ่งหมื่น คนที่หลั่งไหลเข้ามายังเกาะบาหลีแห่งนี้ และด้วยชาวชุมชนพื้นเมืองบาหลี เป็นมุสลิมและฮินดูที่เคร่งครัด การล้นทะลักเข้ามาในจำนวนที่ผิดปกติ ย่อมไม่เป็นผลดีต่อวิถีชีวิตของคนที่นี่ โดยเฉพาะพฤติกรรมที่ชาวบ้านอ้างว่ามาเอะอะเสียงดังในยามค่ำคืน พอรักในที่สาธารณะ ค้าบริการทางเพศ และมั่วสุมทำสิ่งผิดกฎหมาย เพราะล้วนทำลายบรรยากาศและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโดยรวมของบาหลี ขณะที่ทางการอินโดนีเซียแถลงว่าจะรับไว้พิจารณาอย่างรอบคอบ ส่วนสถานทูตของทั้งสองประเทศยังไม่ออกมาแสดงความเห็นใดๆในเรื่องนี้
โอ้โฮ กลายเป็นเรื่องที่มีปัญหาจนได้นะคุณก้องเนาะ
อืม ครับ
เพราะว่าเข้ามาในหลายรูปแบบใช่ค่ะ
อ่ามากันเยอะ ใช่
ของบ้านเราก็เคยมีเนาะ มีปัญหาที่พัทยา แต่ว่าช่วงนี้ก็เรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียก็ไม่จบยังไม่สิ้นสักทีนะคะ
อืม